ครับ สวัสดีครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อาจารย์เอมี่มาที่จังหวัดนครสวรรค์ก็หลายครั้ง จังหวัดนี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย อาทิเช่นวันนี้นะครับ เรามาอยู่ที่ วัดสระทะเล วัดสระทะเลนะครับ วัดสระทะเลนี้จะอยู่ตรงบริเวณอำเภอพยุหคีรีนะครับ ที่นี่มีนะครับตำนานเกี่ยวกับเกจิอาจารย์อีกหนึ่งพระองค์ นั่นก็คือหลวงปู่เทศวัดสระทะเลนะครับ หลวงปู่เทศวัดสระทะเลเนี่ยบางคนจะไม่รู้จัก แต่ถ้าคนกล่าวถึงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพคนจะรู้จัก หลวงปู่เทศเนี่ยเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็กฤษฎาคนิหารเนี่ยที่คนเขานิยม ขอพรมีความเชื่อกันคือหนึ่งในเรื่องโชคลาภในเรื่องหน้าที่การงานในเรื่องการรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับ คนก็นิยมมาขอน้ำมนต์จากหลวงปู่เทศนะครับ ไปดื่มกิน ก็เชื่อกันว่าพอดื่มกินไปอาบแล้วหาย บางคนเนี่ยขอเอาไปประพรมก็เกิดความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นนะครับ บางคนเขาก็สำเร็จในเรื่องโชคลาภนะครับ เยอะแยะมากมาย ที่นี่เนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่อาจารย์เอมี่อยากให้คนแนะนำมา ถ้าจากทางสายเอเชียสายหลักขาลงมาจากนครสวรรค์เนี่ยที่จะขึ้นหน้ามุ่งไปชัยนาทเนี่ยอยู่ในระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตรครับ เข้ามาจากปากทางไม่ไกลเลย ไม่ซับซ้อนนะครับ หลวงพ่อเทศวัดสระทะเลหลวงปู่เทศวัดสระทะเลเนี่ยท่านเป็นพระเกจิที่ยังทรงความมีเมตตาอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ จากการสังเกตที่ดอกไม้ธูปเทียนคนมาถวายของเยอะแยะมากมาย น้ำมนต์ท่านดีจริงๆนะครับ แล้วก็สิ่งท่านโปรดปรานคนนำมาถวายก็จะมีมะพร้าวหมากพลูเช่นหมาก หรือขนมจีนน้ำพริกน้ำยานะครับ บางคนตอนนี้เนี่ยก็จะนำลิเกมาถวายท่านด้วยนะครับ ท่านก็อาจจะโปรดเรื่องลิเกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวัดสระทะเลเนี่ยหลวงปู่เทศจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ทางเลือกในการที่คนชอบไหว้พระไหว้เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูสายบุญห้ามพลาดนะครับ ถ้าจะตามรอยหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพ แล้วก็หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ต้องมากราบหลวงปู่เทศวัดสระทะเลด้วย นะครับ อาจารย์เอมี่ขอแนะนำสถานที่นี้หนึ่งสถานที่คุณต้องมาให้ครบ แล้วคุณจะรู้ว่าเกจิเนี่ยเขามาต่อกันเป็นรุ่นๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็ทุกๆพระองค์มีพุทธคุณ มีจริยาวัตรปฏิบัติที่งดงามนะครับ ตั้งแต่สมัยอดีต จนถึงปัจจุบันนี้ทำไมคนยังนับถือท่าน เพราะท่านยังทรงความมีพุทธานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์ไว้อยู่นั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมมี่ แชลแนล ครับ